เมื่อผมทำตามเสียงในหัวจะเป็นยังไงไปดูกันครับทุกคน
ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่ง ก็คือไม่ได้
ขอร่างทองค่ะ
หางทองเหรอได้เลยงั้นจัดไป
เด็กสมัยนี้จบมาตกงานเยอะนะ
วิมันอยู่ป้ายอ่ะปาดซ้ายโดนหัวเลยนะเนี่ยปาดซ้ายปุ๊บวิ่งไปปุ๊บปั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 ๊บโอ้วิ่งตามสเต็ปเป็นไงเป็นไงไม่อยากจะโม้หรอกช็อตนี้สเต็ปแบบที่คิดไว้ไปแล้วหนึ่งตัวพันยาก่อนไอ้ไอ้นี่ไอ้ตัวต่อไปเราต้องปาระเบิดไปปั๊บปั๊บนี่โดนแล้วมันก็จะวิ่งเข้าหลังรถแล้วก็วิ่งไปปึ๊บปึ๊บนี่รอมันเปิดแล้วก็เราก็ยิง
เลือกงานสบายรายได้เยอะ แต่ไม่มองโลกความจริงว่าเครื่องจักรทำงานมากกว่าคน
เฮียกูโดนกู
ผมว่าแพ้
แพ้ได้ไงโอ้โห
ผมทำงานหนักกว่าเครื่องจักรครับ
แพ้ได้ไงครับน้องโอ้โหนี่ใครพี่อานนท์นะเนี่ยไงมีให้เห็นที่หนึ่งอะ
That's right. I'm.